สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิววิดีโอของ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดวิวนะคะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามากันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอนะคะ หมวดหมู่เพิ่มยอดวิววิดีโอค่ะ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยจะเป็นตรงนี้นะคะ ส่วนบริการด้านในค่ะ มีถึง 3 บริการด้วยกันค่ะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ 1179 ขวามือตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตรงนี้เลือกวิดีโอ ที่ต้องการจะใช้บริการเติมยอดได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันค่ะ วิดีโอแรกนี้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 1 นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 นะคะ ใส่กันไป 100 นะคะ ในราคา 1 บาทค่ะ กดส่งไปเลย ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอเติมยอดเข้ากันสักครู่นะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนได้นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ในทุกๆออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้เลย รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส 5% เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบ ส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ขณะนี้นะคะ ยอดวิววิดีโอได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะสนใจในบริการของเว็บไซต์ km-social ตัวนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ